แน่นอนครับ ยุโรป ต้องใช้เจ้านี้ครับ โควิด -19 พาประสาทแดกหมดแล้ว ต้องฉีดนะครับ ฉีดให้หมด ฉีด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  ทั่วทั้งห้อง เบียร์ก็ต้องฉีดครับ ไม่ได้ไว้ใจไม่ได้ กลับไปก็ยังไม่มีงานนะครับ ยังไงเดี๋ยว ไว้พ้นวิกฤตโควิด -19 แล้วเรามาเจอกันนะครับ
On its northern edge, you can see rain and snow.
ผมเห็นผู้พิการคนนี้อ่านข่าวแล้วเลยต้องถ่ายคลิปเลยครับ เพราะไม่รู้ว่าบ้านเราเมื่อไหร่วันนั้นจะมาถึงน้อ
เหี้ยโคตรใหญ่อะ กินพิซซ่ากิน
ใหญ่เบลอไอ้เหี้ยเท่าหน้า บินมาหลายรอบก็เพิ่งเจอตั๋วหมาเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ นี่นะครับ เป็นครั้งแรกที่มาก็ airport ปิดหมด duty free ปิดหมดเลย ไม่เหลืออะไร ไม่มีอะไรเปิดนะครับ ไม่เสียตังค์ก็ต้องกลับไปดูที่ไทยว่าเหลืออะไรบ้าง ขาเข้าก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะ น่าจะมีแต่พวกน้ำหอมหรืออะไรพวกนี้นะครับผม สังเกตได้อย่างหนึ่งสำหรับสาวๆนะครับ ถ้ามาที่ประเทศ Austria ให้ดูตำรวจ ตำรวจที่นี่เขาคัดมาแบบหนุ่มๆทั้งนั้นเลย หน้าตาเนี่ยเขาเลือกเอาตามสเปคตามสไตล์ของแต่ละคนนะ แต่ว่า เขาไม่น่าเป็นคนแก่ๆเป็นตำรวจสักเท่าไหร่ ไม่ใช่ผมคนเดียวที่ถ่ายนะครับแบบ close Longchamp นะครับ Ermenegildo Zegna Michael Kors ไม่เหลืออะไรให้ช็อปเลยสำหรับผมมาที่นี่นะครับ เห็นสีรุ้งไหมเนี่ยตรงเนี้ยสีรุ้งข้างหลังในห้องสีรุ้ง ในห้องสีรุ้งเนี่ย เป็นsmoking area นะครับ จะอยู่ตรง gate ที่ 16 16 กับG16 อะครับ G16 กับ G17 เดินบันไดเลื่อนมาประมาณ 2 อัน
นี่ก็นั่งเขียนเพลงจดนั่นจดนี่ไปเรื่อยนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์แปลกๆอีกแบบหนึ่งที่โดนประเทศเขาไล่กลับมาตภูมิ เพราะว่าโรคระบาดระดับโลก pandemic นะครับผมก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆครับ มาเรียกว่ามาสนามบินแต่ทุกอย่างปิดหมดไม่เคยพบไม่เคยเจอเหมือนกันยังไงก็เจอกันที่เมืองไทยแล้วกันครับคลิปหน้าสวัสดีครับ